สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของการหาเงินมาพูดถึงเรื่องราวธุรกิจกันบ้างดีกว่าทุกคน โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ ร้านที่ผมมั่นใจว่าทุกคนใน ช่องเนี้ยทุกคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย เคยกินแน่ๆอ่ะถ้าไม่เคยมึงต้องรู้จักชัวร์ๆไม่รู้จักไม่ได้ มันก็คือร้านอะไร ร้านอาหารหนึ่งในร้านที่ดังที่สุดในโลกใบนี้ McDonald นั่นเองครับ คือแบบว่าผมมั่นใจทุกคนรู้จักอยู่แล้วถูกไหม McDonald นี่ในไทยเองก็จะเป็นคู่แข่งกับ เค เอฟ ซี นะ จริงๆแล้วเขาก็แข่งกันทั่วโลกนั่นแหละ แต่ถ้าไปในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ เค เอฟ ซี ก็จะเน้นไปที่ไก่ทอด แล้ว McDonald เนี่ยจะดูเน้นไปที่เบอร์เกอร์ซะมากกว่านะครับ แล้วแต่ละที่เนี่ยรสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย ทีนี้เองท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ McDonald กัน คือโอเคเราทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่ามันขายไก่ทอด ขายเฟรนช์ฟราย แล้วก็อาจจะขายเป็นเซตเนาะ เป็นแบบเบอร์เกอร์นู้นเบอร์เกอร์นี้ชีสเบอร์เกอร์อะไรก็ว่าไป เป็นเหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดง่ายๆแล้วกันที่ทุกคนกินได้หมดอาจจะไปที่ไหนบนโลกก็สามารถกินเจ้าสิ่งนี้ได้ Big Mac โอ้สบายเลยเมนู basic ในไทยนี่มีโจ๊กด้วยถูกไหม แต่อะวันนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า McDonald เนี่ยเป็นบริษัท chain ฟาสต์ฟู้ดเป็นบริษัทขายเบอร์เกอร์ เป็นบริษัทขายไก่ทอด แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย รายได้ของ McDonald อ่ะ ไม่ได้มาจากการขายไก่ทอดหรอก เฮ้ย จริงเหรอวะ บ้าแล้วมึงขายอะไร รายได้หลักๆของ McDonald ไม่ได้มาจากการขายอาหารนะครับผม เฮ้ย มั่วแล้วมึงมั่วแล้วหม่อน แหมกูไปกินอยู่ มันก็ไก่ทอด มันก็เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายโค้ก ถ้ามันไม่ขายอาหาร McDonald มันจะทำอะไรวะ แล้วมันเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่ดังที่สุดในโลกถูกปะมึงจะไม่ขายอาหารแล้วมึงมึงขายอะไร มึงมึงมั่วแล้วหม่อน จริงๆไม่ใช่นะครับ McDonald เองเนี่ย บอกไว้เลยว่า เขาเองอ่ะเป็นบริษัท Real Estate Company นะครับ Real Estate Company คืออะไร คือบริษัท ที่ดินไง McDonald เองไม่ได้มีรายได้หลักมาจากการขายไก่ทอดนะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ McDonald เนี่ยก็มีรายได้เติบโตมากขึ้น แล้วก็รายได้กว่าครึ่งเนี่ยมาจากการเก็บค่าเช่าครับ คือ McDonald เองเนี่ยแน่นอนแหละเขาก็ปล่อยแฟรนไชส์ของเขาไปให้ทั่วโลกเนี่ยได้ขายไก่ทอดด้วยแหละ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยรายได้หลักๆมาจากค่าเช่าที่ ซึ่ง McDonald เองมีโมเดลการทำธุรกิจยังไงครับ McDonald เองเนี่ยนะครับผมมีจำนวนทั้งหมดนะ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย สาขานะครับ แล้วก็เป็นสาขาที่ McDonald ทำเองเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สาขา ที่เหลือก็จะเป็นแฟรนไชส์ออกไป แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันไม่ได้แค่แฟรนไชส์ออกไปอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่ของแฟรนไชส์ McDonald เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นทุกประเทศนะครับ แต่ในหลาย ๆ ที่มันจะเป็นโมเดลนี้ก็คือ McDonald เนี่ยจะไปซื้อที่ดินตรงที่จะสร้าง McDonald ขึ้นมา หรือไม่ก็ไปสร้างตึกตรงนั้นขึ้นมา ทำให้ McDonald เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นนะครับ แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผม McDonald เนี่ยก็จะปล่อยให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยมา Operate มารันร้านผ่านที่ดินของตัวเองครับทำให้ McDonald เนี่ยสามารถมีรายได้ที่มัน stable มีรายได้ที่มัน consistent มากๆ McDonald จะเก็บเงินยังไงบ้างหนึ่งเลยอ่ะค่าแฟรนไชส์อ่ะอย่างหนึ่งแล้วถูกไหมจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมได้ค่าแฟรนไชส์มาแล้วปุ๊บได้เปอร์เซ็นต์จากการขายด้วย แล้วก็รวมไปถึงได้ค่าเช่าด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันทำให้ McDonald เนี่ยมีรายได้มหาศาลมากๆเลย ใน สาม quarter ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ McDonald เนี่ยทำเงินไปกว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทย ก็ราวๆ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท จากเพียงแค่ค่าเช่าอย่างเดียวนะครับผมยังไม่รวมค่าอื่นนะ ยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์จากการขายค่าแฟรนไชส์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ โดยค่าเช่าเนี่ยคิดเป็น percentage เยอะมากๆเลยนะครับผมคิดเป็น หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เงินทั้งหมดที่ McDonald เนี่ยสร้างมาจากแฟรนไชส์ในปีนี้เลยนะ แค่จากส่วนของแฟรนไชส์นะ ไม่รวมจากสาขาที่ตัวเองเป็นเจ้าของด้วยซ้ำแค่ค่าเช่าตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยนอกจากนั้นนะก็จะมีค่าอื่นๆอีกที่เข้ามา โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมถ้ารวมจากทุกส่วนเอาแบบครบปีเลยนะ เอาแบบจากการ forecast แล้วก็ดูจากปีอื่นๆเนี่ยอันนี้แค่สาม quarter ถูกไหมแต่ถ้าทั้งปีเนี่ย McDonald จะมีรายได้อยู่ที่ช่วงราวยี่สิบ billion อาจจะ ยี่สิบ กว่าๆนะครับผมน่าจะปีนี้อาจจะสูงถึง ยี่สิบห้า billion นะก็คือ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยนี่โอ้โหมันเยอะมากๆจริงๆนะครับอยู่ที่ราวๆนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับผมรายได้ของ McDonald ในปีนี้ ซึ่งบอกไว้เลยว่าค่าเช่าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ๆมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผมส่วนที่ทำเงินให้ McDonald ได้มากที่สุดเนี่ยไม่ใช่การขายไก่ทอดไม่ใช่การขายแฟรนไชส์ไม่ใช่การขายเบอร์เกอร์ออกไป แต่เป็นค่าเช่าเนี่ยแหละเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับโมเดลธุรกิจของ McDonald ก็ลองเอามาเล่าให้ฟังนะแล้วท่านผู้ชมคิดดูดิค่าเช่าอ่ะเราเป็นเจ้าของที่เราเป็นเจ้าของตึกอ่ะมันแบบมันเพิ่มขึ้นตลอดอ่ะมันไม่ได้แบบ ลดลงถูกไหมยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้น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 มีแต่จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่อัจฉริยะมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบริษัท McDonald เนี่ยเขาถึงแข็งแกร่งมากๆนะแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถอยู่ยงคงกระพันมาได้คือมันก็มีช่วงแหละที่ อาหารมันขายดีไม่ดีถูกป่ะแต่แน่นอนกูเก็บค่าเช่าอยู่แล้วอ่ะกูเลยได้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 ตลอดนั่นเองครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าข้อมูลนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหม แล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ